แต่ก็ใส่คนตัด อันนี้เพิ่นเอารถมาตัด
โอ้ ปกติใส่เรือจากเหนือหรือปลานี่ตัด
มันเป็น สองสามมือสี่มือและเตีย
บ่แม่นหมายถึงว่าทุกปีเอาคนตัด
เอาคนตัดแมนจูด
แม่นว่าจูดเป็นบ่ จูดเออใส่เวลา เป็นเป็นเดือนพุ่นเนาะแม่นบ่เสีย เดือนหนึงได้บ่
ได้อยู่เดือนหนึ่งอะ
ปกติถ้าคนตัดอะ เดือนหนึงอันนี้จักมื้อแล้วนี่
ตั้งมือแล้ว ตั้งมือแล้ว
สี่มื้อนี้ ใส่เป้าไว้ฮอดใส่
หอดปูนจุดทางพุ่นนะ
จักจักไร อันนี้แม่นบ่เนี่ย
แมน
อันนี้ก็แม่นติหมองนี่
แมนแมนแล้วนี่ลักเดียนขึ้นมานี่ละ
อ่าโอ้เอาเป็นอย่างคือ เบียนตัดสินใจมาใส่รถ
อยากใส่ ลองเบิ่ง
อ่ะ
เอาว่า
คือเป็น สิ่งที่แปลกใหม่นะ
ครับผม
ของ อำเภอนี้
ครับผม
อ่าไม่เคยมีรถรถรถตัดอ้อย
แต่รถใหญ่มันลงลงได้ไหมรถ ที่เป็นแต่รถคันนี้ลงได้หรือว่ายังไงครับ
ไม่ไม่คือ ปกติเนี่ยพื้นที่อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเขาจะไม่ใช้
อืมครับผม
ถูกต้องไหม เขาจะใช้รถ พวกคนงานมากกว่าเอ่อเผาแล้วก็จูดแต่จูดแล้วก็ตัดใช้คนงานมากกว่า เอ่อ คนงานเขมรเอ่อคนงานในพื้นที่นะเขาจ้างคนเป็นตันเนาะ
ครับ
ตันละสองร้อยแต่เนี้ย ทำไมถึงบอกว่าเป็นคันแรกของตำบล <laughs> เพิ่งเห็น
ครับ
เออเพิ่งเห็นมามา
ครับผม
อ่ะหัวหน้าบอกสเปคหน่อย
อ่า
จากไหนเนี่ยรถคันนี้
อันนี้จากอ่า เอฟ เอ็ม World
ของจีนที่บ้านได้ยินเป็นของจีน
ของจีนเลยครับเอฟ เอ็ม World
อันนี้ป้ายแดง
ป้ายแดงเลยครับ
ห้าล้าน ถึงไหมห้าล้าน
อ่าราคาต้องต้องอยู่ที่เขาครับพ่อเดี๋ยวผมเป็นช่างผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ราคาไม่หัวหน้าคร่าวๆรู้รู้ไหม
ประมาณ คร่าวๆประมาณสี่ล้านกว่า
กี่ล้านกว่า
นะ
เอ่อ
สเปคก็ร้อย ร้อยเก้าสิบแรง
อันนี้
ครับผม
ตอนนี้มันเป็น คือความคิดของชาวบ้านนะ
ครับผม
พื้นที่อย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วก็ อาจจะมีคนแบบเฮ้ยมัน มันไม่ดีกับกับไม่ดี
ครับครับ
เออดีกับไม่ดี
ครับ
แต่ตามมันเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านนะความคิดของชาวบ้านมันก็
ครับ ครับผม
แตกต่างกันไปแต่ว่าสำหรับผมแต่ว่ามันดี
ครับผม
คนหนึ่งแล้วมันประหยัดเวลาของใช้แรงงานคนเยอะ
ครับ
ว่าคนคนงานตัดเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะนาน แล้วก็ขึ้นเป็นรถอีกนะ
ครับ
ได้ซ้อมยังได้มายัง
อ่าไม่เท่าไหร่ครับงานซ่อมไม่เท่าไหร่ เพราะว่าอะไรของเรามีอยู่แล้ว แต่มันไม่จุกจิก
ได้ยินว่าช่วงนี้เป็นช่วงทดลองเหรอ
ครับต้องทดลองครับแต่ก็ ทำงานก็โอเคครับ
อืมคำว่าทดลองคือ
ทดลองให้เกี่ยวให้ดูว่าลองลูกค้าว่าจะเป็นยังไงก็ลูกค้าก็พอใจอยู่
ก็ซื้อยังตัวก็ซื้อยัง
อ๋อมีซื้อแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยซื้อยังไม่เจ้าเนี้ยซื้อยัง
ครับผม เจ้านี้ผมผมผมไม่ทราบแต่ว่าเขาน่าจะเอาแหละจะซื้อแหละครับ
โอ้
เพราะว่าเขาเขาจะมีจองหลายเจ้า
มีลองหลายเจ้าเนาะ
เพราะว่ามันมันก็ยังดีกว่าคนตัดใช่ไหมมันมันประหยัดเวลากว่า
ได้ยินว่าไอ้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยเผาหนึ่ง
ครับผม
ตอนหนึ่งใช่ไหม
เอาหนึ่ง
เออตอนหนึ่งผมผมมองดูมันก็ไม่มีอุปสรรคเรื่องจะติดราคานะ
ไม่ติดไม่ติดครับ
นี่แหละคือความคิดของชาวบ้าน
ถ้าถ้าถ้าเรา ใช้รู้วิธีใช้เวลา รู้วิธีขับอ่ะมันจะไม่มีปัญหาครับ
ครับ อืม
แต่ใช้ไปสักอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้ามือแล้วก็ไม่มีปัญหา
ใช่ใช่
ปัญหาถ้าใช้ไม่เป็นปุ๊บมันจะใบมีดมันจะไปโดนพื้นโดนดินอะไรนะครับแต่มันมีกล้องอยู่
ครับ ซ่อมมั้งไหม
มีกล้องว่าซ่อมซ่อมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แต่อย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของเด็กก็ก็ต้องเปลี่ยนปกติถึงอายุการใช้งานอะไรยังไง
อ่าปกติครับ เป็นปกติบางทีก็มี
อ๋ออันนี้คืออะไรวะน่ะคืออะไร
อันนี้โซลินอย เพิ่มจะเป็นเพิ่มวัตต์ให้
อ๋อครับ
เพิ่มวัตต์ให้ เวลามันมันจะไม่ร้อน
อย่างเงี้ยคน
ครับเขาก็อัปเกรดมาเรื่อยๆครับ
คน อืมคนคน คนชาวบ้านเนี่ยคือเท่าที่ผมฟังมา คือเขากลัวอะไรรู้ไหมกลัวเรื่องตอเรื่องดินทราย
ครับ ครับผม
อ่าเรื่องการหลุดร่วงเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บเป็นความเป็นกองไว้เงี้ยเนี่ยอะไรคือ
ครับ อย่างเงี้ยถือว่าตัดยากนะเพราะมันหล่มนะรถเราก็ทำงานได้ก็ถือโอเค
ลมยังไงฮะคายเหรอ
มันเป็นทรายทรายหล่มปกติพื้นพื้นที่เขา พื้นที่เขาเกี่ยวจริงๆเนี่ยมันจะเสมอกัน
ครับ ครับ
พื้นจะเสมอ
ครับ
มันจะไม่เป็นหลุมครับ สำหรับรถเกี่ยวจริงๆนะ
โอ้ ดินทำงั้นน่ะเหรอดินเหนียวแห้งอย่างเงี้ย
มันเป็นดินดินจะต้องแน่นเลยครับจะไม่หล่ม
โอ
ส่วนมากเขารถใหญ่เขาจะไม่ค่อยลงเพราะว่าน้ำหนักว่ามันเยอะใช่ไหม
้ อย่างนี้อย่างนี้ต่อไปในอนาคตเราจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสเปคไหมเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นล้อล้อเหมือนรถแทรกเตอร์หรือว่า รถแมคโครเงี้ย เหมือนกับว่าเกี่ยวเงี้ยมีโอกาสได้จะเปลี่ยนไหมคิดว่าช่าง
เป็น track เลยครับ
ใช่เป็น track เป็น track นะ
เป็น track มันก็มันก็ขนย้ายยากนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะดีกว่าเวลา
มันจะ โอ้ใช่
วิ่งไปไกลๆอย่างเงี้ยมันเป็นล้อยางใช่ไหมมันสะดวกกว่า
ถ้าเป็น ใช่เป็นที่เอ่อถ้าเป็น track มันต้องขึ้นเทรลเลอร์นะ มันต้องไปซื้อซุ้นเปียงเอ่อซื้อ
ครับผม ใช่มันเสียเวลาซื้อรถลากอีกอันนี้ไม่ต้องเลยนี่วิ่งไปเลย
รถอีก โอ้ใช่ใช่ใช่ครับ
วิ่งได้ไกลเลยครับ
ดูนะตามความคิดของผมเป็นคนรุ่นใหม่นะ
ครับผม
ผมไม่ใช่ทำงานเกษตรหรอกแต่ว่าผมคิดว่า ดีกว่าคน มันดีกว่าคนอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทุ่นแรง
ครับดีกว่าคนอยู่แล้ว ครับ
ในอนาคต ไม่แน่นะนะมัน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 ตอบโจทย์แล้วก็มันโอกาสที่มันจะ คนจะเปลี่ยนมาใช้รถนี่เยอะขึ้นกว่าเดิม
ครับผม
อืมเพราะว่าใช้แรงงานคนไหนอะรอกัน
ครับผม
ตัดป่านนี้แล้วคนงานก็หายากอีก
ครับหายาก
หายากหายากเออโอเค
นี่มันเร็วประหยัดเวลาครับ
อันนี้ของเพื่อนฝูงครับของเราไทยเออเพื่อนเพื่อนกัน
อ๋อ
แล้วก็ เออเพื่อนขออนุญาตไปถ่ายคลิปนะเออขอเข้ามาแล้วแหละ
ครับ
ก็โอเคอะงานเนี้ยแป๊บหนึ่งก็ได้เป็นแถวแล้วถ้าเป็นคนเนี่ยโอ้ยเป็นวันนะเนี่ย
ครับ โอ้ไม่เสร็จง่ายแล้วอันนี้
เออ
นี่แค่ทดอันนี้แค่ขนาดฝึกคนขับนะยังได้ขนาดนี้โอเคนะ
โอเคโอเค อืม เนี่ยเพิ่งขับใหม่
ครับขับใหม่
ใหม่ทั้งคนทั้งรถ
ทั้งไงทั้งคนทั้งรถเลยครับ
อืม
<laughs> ขับได้ถึงขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
ข้างในเป็นแอร์ไหม
แอร์ครับแอร์
โอ
แอ้ร์เย็น
โอเคละ
ครับผม
อืม เดี๋ยว ไม่หรอกดูดูแล้วมันไม่ใช่อุปสรรคหรอกเรื่องดินเรื่องอะไร
ครับอ๋อมีมีมีช่าง service ครับ
มันก็มีบ้างแหละมันเออมันก็ต้องใช้แบบในการ
ติดหล่มก็ดึงอะไรบ้างบางทีมันหล่มมันมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ
เออ มัน อืม โอเคอะสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างผมนะผม
ครับ จมขนาดนี้มันวิ่งได้ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับผมเนี่ยในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยเห็นด้วยมากๆเลย มันทันกินนะเอาง่ายตามภาษาชาวบ้านมันทันกินกัน
ครับ ครับ
เนี่ย
มีช่าง service อะไรพวกนี้
ไม่ต้องมาแบกไม่ต้องมาเบิกเมื่ออะไรกว่าจะเตรียมสิบล้อแต่ละคันแต่ละคันอันนี้อันน่ะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมดแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยถามนิดนึงเรื่องน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยมันมันมันไอ้มัน
ครับน้ำหนักเจ็ดตันครับ
กับ
น้ำหนักตัวรถนะ
กับกับ กับคนแบกขึ้นเป็นเป็นมัดเป็นมัดเนี่ยเคยเคยไปคำนวณแต่กันไหม
โอ้ ยังยังไม่เคยคำนวณต้องต้องถามคนที่เคยทำไว้เคยทำนานๆครับก็จะ
นะ มันคงไม่กินกันมากหรอกเนาะ
ครับผม
ใช่ไหมคือเรามันมันไม่มันไม่คารถไว้นานเนี่ย
ครับ
มันเต็มอะไรเงี้ย
เต็มไว้แล้วก็
เหรอ
ครับผลไวเต็มไวก็ประหยัดเวลา
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เต็มปุ๊บไปเนี่ยเราเครือไปขายเลย
ขายเลยครับขายง่าย
เออโรงงานก็
สะอาดด้วย
สะอาดด้วยใช่
ครับผมมีมีพัดลมด้วย <laughs> มันสะอาดอยู่แล้ว
ไม่อย่างเงี้ยมันต้องราคาดีกว่า กว่าที่เรากว่าเผาอยู่แล้วเออกว่าเผานี่คือมันอ้อยสดมันเป็นราคากว่ากันอยู่แล้วดีเลย
ครับ ครับผม ครับ อันนี้มันก็เป็นปุ๋ยได้เลยใบมันทิ้งลง
จริงๆจริงๆได้คุยกับโรงงานได้นะ คุยกับโรงงานเราว่าเฮ้ยอ้อยผมสะอาดไง
ครับ
ขอราคาเพิ่มขึ้นหน่อยจะสักตันละร้อยอย่างเงี้ยก็ดีนะ
ครับครับ
เออเรื่องคุยได้แหละมันสะอาดเนาะ
ครับ
โอเคได้ความรู้เยอะแยะเลยนี่เถ้าแก่มาจากเมืองนอกเหรอ
นะครับ
นี่
อันนี้ช่างครับ
โอ้ช่างโอเคขอบคุณมากเลยสนับสนุนครับสวัสดีครับช่างครับ
ช่างมาด้วยกันครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ อันนี้มามาดูแลรถ
ขอบคุณช่างครับสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ช่างจีนเนี่ย